สวัสดีทุกๆคน วันนี้หลังจากที่เราไปทริป ที่ตะโขนแล้วก็เชียงคานนะครับ เราก็กลับมาแล้วก็เอารถมา สวิตนิดหน่อยฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน มันลุยน้ำลุยฝนมา
ดีแล้วดีแล้ว
เยอะ
ไป
อืมอาจจะ มีเศษทรายเศษฝุ่นอะไรเงี้ยเข้าไปในกรองอากาศ เงี้ยครับก็อยากจะ service ให้มันกลับมาเป็นสภาพปกติ ก็เลยนำรถมา ตรวจเช็คสภาพหลังการเดินทางครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันเลย ตอนนี้ช่างเขาก็ ทำการเปลี่ยนยาง
อ๋อ อ่าฝา
รถลูกค้าอยู่นะครับ อ่า นี่ช่างครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปด้วย
โอ้สองไปจะเทลงรูไหมเนี่ย
นี่ตอนนี้เรา เปลี่ยน เอารถมา service หน่อยนะครับ หลังจากเราไปตะลุยทริปที่ตะโขนมา กองเกิงนี่
ยับ
ดำยับเยินครับ บอกเลยนี่ อันนี้คือของเดิม อันนี้คือของใหม่ให้เปลี่ยนไปแล้วก็จะเป็นเปื้อนหน่อยเพราะมือเราเปื้อนแล้วก็ไปจับโดน อืม นี่ก็มาดู ตรงท่อกัน อันนี้คือล้างไปหน่อยนึงละนี่
เช็ด
เออเช็ดไปหน่อยหนึ่ง ดูจากข้างใน
เอาอันนี้เช็ดไปแล้ว
อืม
ฉีดน้ำ
ยับเยินครับยับเยินบอกเลย นี่ต้องเห็นต้องดูจากข้างในนี่ ครับ วันนี้ก็ล้างก่อน ข้างในนี้ก็จะ เต็มไปด้วยน้ำมันเครื่องครับ เพราะว่าในเครื่องหายหมดแล้ว
รถรุ่นนี้ไม่กินไม่กินน้ำมันเบนซินไม่กินน้ำมันเชื้อเพลิง
<laughs> พอ อืมพอกองมันตันน่ะ มันก็ดูดอากาศไม่ไม่ได้ครับ อากาศไม่ผ่านกองโอ๊ยโอ๊ย เหี้ย
โอ
อากาศไม่ผ่านกอง
้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย
สายขาดเลยนะ
สายเบรก
เอออะไรวะนะ
นี่พอกรองมันตันนะครับ ก็ดูดอากาศเข้าไม่ได้ มันก็ไปดูดเอาท่อไอน้ำมันเครื่องของผมมาแดกหมดเลย เพราะอากาศไม่ผ่านกรองนะ มันปิดตรงนี้ อากาศมันเข้าตรงนี้ยากครับ อืม มันก็จะมีท่อไอขึ้นมาจาก ในเครื่องเรามันจะเข้ากรอง ก็ดูดน้ำมันเครื่องมาใช้หมด รถก็จะกำลังตกเลย เพราะว่าอากาศมันเป็นอากาศร้อนนะครับ
อากาศร้อน
อืม
ออกซิเจนน้อย
ถูกต้องครับผม นี่คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะ แต่ไม่ควรมองข้าม
ลูกค้า วี พี เนี่ยล้างให้ขนาดนี้
อ่า ให้ช่างเบียร์ไข่เล็กดูแลให้
เอี่ยมพอไหม
โอ้ย นี่นี่นี่เราล้างมาแล้ว ตอนนี้คือกิฟแล้วครับ นี่
อืมเอี่ยม
ข้างในนี่กริปแล้ว อืม นี่ จากเดิมนี่เขอะเลยนะครับ เดี๋ยว โอ้ อันนี้ไม่อยากจับเลย เปื้อนเลย นี่
ยางในรถนี่ขายปะ
นี่น้ำความสะอาด อุ๊ย แป๊บนึง
เอาไปเลยพี่เส้นเดียวเอาไปเลย
อ๋อ
เรียกเอาเลยพี่
ขอบคุณมากมาหาตั้งตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่เห็น
ผมไปต่างจังหวัดเพิ่งกลับมาครับ
อ๋อ
อ๋อ พอดี
ถามมาเจอมาเจอบอกไม่รู้ไปไหนหรอก
พอดีมีคนมาขอยางในครับ น่าจะไปจุดไฟทำหมูกระทะ เอาใช่
โอ้ ลืมเลย กำลังคิดว่าถ้าเป็นปากแต่จะเป็นยังไง ไม่ต้องมีไม่ต้องมี ให้แม่งให้มันเป็นปากแต่ไปเลย
ท่อนะ
อ่าใช่เราใส่กองมันแหละแต่ว่าตรงนี้เป็นปากแต่
เราไม่ต้องมาใส่ท่อ
ไม่ต้องใส่ท่อ
ให้เป็นปากรับเลย มันก็ตัดตรงนั้นเลยไม่ดีกว่างั้นนะ
ตัดทิ้งไปเลยนะ
เออ ตัดให้มาจ่อมันเลย
เอามันก็ไม่รวมอากาศไง
อืม
หมดยัง
ไม่ได้นี่รถ นี่เป็นรถเดิมครับ ไม่ ไม่ทำอะไรแต่งมาก เอาเป็นรถเดิม สเปคเดิมๆ รถเดิมๆ
เดี๋ยวโรงงาน
เดิมโรงงานครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโรงกลึง
<laughs> ไม่มีโรงกลึงเลย นี่เดิมโรงงานครับ
อืม
โรงงานทั้งนั้นเลย
ใช่โรงงานนอกมั่งในมั่ง
อินโดบ้างไต้หวันบ้าง อะไรบ้าง
อ่ะเลี่ยมมีเศษอะไรแล้ว
โรงงานไทยบ้าง เออ
อืม
โรงงานทั้งนั้นเลย ท่อแล้วก็โรงงานใช่ไหม
อืมโรงงานญี่ปุ่น
โรงงาน <laughs> เฮ้ย คลอง คลองอะไรนะ คลองสาม คลองสี่ คลองอะไร
อ๋อของสามตัวของสาม
อ๋อ คลองสาม โรงงานคลองสาม
ของสาม
ชิมุระเอเชีย
เออ
ไม่ใช่การรีวิวนะครับ นี่คือการโม้ เดี๋ยวเรามาแอบดูรถช่างก่อน มันแอบทำอะไรบ้างเนี่ย ของแรอันนึงครับ ที่คนมองข้าม อันดับแรกนี่ล้อเราเปลี่ยนไปแล้ว เป็นขนาดล้อที่กำลังสวยงามครับ ล้ออะไรนะช่างข้างหน้า
ฮะ
หนึ่งจุดหก
แปด
เฮ้ย หน้าหนึ่งแปดห้า
ตามสเปคแต่ว่าอันนี้ over spec
หลังสองหนึ่งห้า
ใช่
เป็นล้อที่ไซส์กำลังสวยนะครับ เหมาะมาก แล้วเป็นล้อผลิตญี่ปุ่น คือล้อของ เอ่อ Suzuki เอฟ เอ็กซ์ อาร์ นะครับ หนึ่งห้าศูนย์ เป็นล้อ Enkei Japan ครับ ของแรครับ ในประเทศไทยน่าจะ ผมว่านำเข้ามาเนี่ย มันน่าจะประมาณ ไม่น่าจะถึง ยี่สิบคู่นะ ที่มีอยู่นะ
แต่ที่เห็นมันมีแค่ห้า
<laughs> เออ ที่เห็นอยู่ตั้งแต่อดีตมาก็น่าจะมีสักห้าคู่
เราจะ
ที่เห็นเลยนะครับ คนใช้อยู่ตอนนี้ อืม
หลบซ่อนอยู่ตรงไหนหรือเปล่านี่เราไม่แน่ใจ
อ่า แล้วแต่ว่าที่ซ่อนอยู่กับคนอื่นเนี่ย ไม่แน่ใจแต่ผมว่าไม่น่าจะถึงยี่สิบคู่ครับ เพราะตอนนั้นนำเข้ามาไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ เป็นล้อที่อยู่ในรถแข่งของ Suzuki ไรเดอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สมัยก่อนกับ
ครูด้วย
Suzuki Cool หนึ่งร้อยสิบ
ใช่
ครับ
ครูร้อยสิบมีคนใส่อยู่
อืม
เห็นแป๊บๆอยู่
ล้อ เอฟ เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้จะขายอยู่ในมาเลเซีย บ้านเราไม่มีขายครับ เอามาโชว์แต่ไม่ได้ขาย ก็น่าจะเป็นยุคของภาวะเศรษฐกิจฟองสบู่มั้งยุคนั้น
ใช่
นี่ก็เลยมีน้อยนะครับ หลายๆคนก็มีอยู่แต่ของมันไม่ครบ <laughs> จานเบรกเนี่ยหายากมากเลย อันดับหนึ่งเลยครับ <laughs> มีล้อแต่ไม่มีจาน ล้อนี่ใส่ยาง เก้าสิบไปครับ
ว่า
อ่า ก็คือ over spec มาไซส์หนึ่งปกติ ถ้าจะให้พอดีก็น่าจะเป็นล้อไซส์นี้ก็น่าจะล้อ อ่า หนึ่งแปดห้าก็น่าจะเป็นแปดสิบนะครับ แปดสิบเก้าสิบกำลังพอดี วันนี้เสียงปั๊มลมดังนะครับ ฟังไปเรื่อยๆ
เริ่ม
อ่า เปลี่ยนล้อ
ไป
เปลี่ยน
บาลานซ์โชค
balance โช้คนะฮะ นี่นี่นี่โช้คนี่ก็ไม่ใช่แล้วเนี่ยโช้คนี่ผม ไม่ใช่แล้ว นี่โช้คเป็นตัวเก่าแล้วครับ เดี๋ยวผมไปหาพาไปดูตัวใหม่ อันนี้เป็นตัวเก่า นี่ครับ เทียบตัวใหม่ ตัวเก่า เห็นตัวใหม่เป็นตัวนี้นะ ข้างล่างมันจะกุดๆนิดนึงอ่าดูออกครับดูออก ถ้าเป็นกระบอกตรงเงี้ย นี่ตัวเก่าครับ ตัวคาบู อืมแล้วแบรนด์นี้ก็ นี่ครับ ถ้าเป็นตัวใหม่จะผลิต เป็นของอุ้ยเห็นไม่ชัดนะ ตรงนี้ครับตรงนี้ โชว่า เดิมน่าจะเป็นคายาบ้า
อ่ะตอนนี้คายาบ้า
อืม คนละคนละแบรนด์กันนะครับ น่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนซัพพลายเออร์
คนละซัพพลายเออร์
นี่นี่นี่มีมีมีแต่แต่ง กาดหม้อน้ำแต่ง นะครับ นี่นี่คอท่อแต่ง นี่ฝาปิดกรองน้ำมันเครื่องแต่งยิงนะครับ <laughs> กันลายแต่งนี่นี่ชุดสีก็แต่งครับเนี่ย สีด้านๆเงี้ยแต่งแน่นอน
พลาสติกพลาสติก
<laughs> ของเดิมไม่ใช่อย่างเงี้ย
เลโทรเลโทร
เออไอ้ปั๊มหลังอ่าปั๊มหลังก็ แต่งครับแต่ง ผักเท้าก็ไม่ใช่ของของเดิมครับ นี่น่าจะเป็นตระกูลยามาฮ่าครับ อาร์ สิบห้า ปลายท่อเป็นตัวเดิม ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ ยู ครับท่อจะเป็น เอฟ ยู ครับหนึ่งห้าศูนย์จะเป็นตัวคาบู
ดูโตด้วย
อ่าปีสองพัน แน่รูเบอร์เริ่มเลยไหมนิ้วโป้งเข้าได้เนี่ยรูโตแล้ว นิ้วโป้งเข้าได้แล้วนะ อืมถ้าเป็นถ้าเป็นนิ้วเอ่อนิ้วนิ้วชี้แล้วกันนะนิ้วชี้จะเป็น
โอ้
ตัว รูเล็กนะครับ ปั๊มหลังก็แต่งขายึดปั๊มก็แต่งนะครับ
เออแต่งเยอะจัง
ล้อนี่มิชลินโมโต จี พี ป่ะครับ
ใช่ใช่
ไพลอต จี พี
ไม่ใช่ลื่น
เดี๋ยวมาดูโช้ค
โชว์ก็แต่งอีกอะ
โช้คแต่งครับโช้คแต่ง ค่ายสีแดงเออปิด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 ถ้าปิดไม่ได้สปอนเซอร์มา
เอางั้นเลยเหรอ บอกแต่งหรือเปล่า
มีการสะบัดด้วยครับ อ่า การสะบัดตอนนี้ของอะไรครับ
เอ็นเอช
สีทอง
เค
เอ เอช เค
ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนลืมไปแล้ว
อืม โมเดลไม่ทราบนะครับ
ลืม
มือ
น่าจะ เอ็นเอสอาร์
มือเบรกก็แต่งนะครับ อันนี้คือรถแต่ง เบาะแต่งครับ ขายึดกล่องแต่ง นี่ใส่กล่องแต่งด้วยอ่า แล้วออกไปตรงเนี้ย เจอแน่ด่านแต่ง
ใช่เหรอ
ผมบอกว่าร้านทำ Speed ไรเดอร์ เนี่ยมันมันมีน้อยครับ อืม แต่ร้านเนี้ยมีแอบอีก นี่ นี่ก็คือ <laughs> ก่อนที่จะมาเป็น ไรเดอร์ ครับ กระเทยของซู อากิล่าครับ ตัวนี้ทำไว้ วิ่งในสนาม ก็น่าจะ ตอนนี้ก็น่าไม่น่าจะติดแล้วนะ จอดที่ไม่นาน
รักยังไงเลยนะ
อืมคือวันนี้ผม เอาของมาส่งให้ช่างนะครับ เป็น เป็นชุดคิดเล็กๆน้อยๆเอาไม่ใช่ <laughs> เป็นชุดคิดเล็กๆน้อยๆอ่าให้ดูแง้มๆแง้มกันหน่อย
แต่เขาก็ไม่กล้าเล่นกับรถช่างพอดี
อ่า <laughs> แล้วพอดีเอามาส่งให้ช่างครับ ช่างก็ใจดี เปลี่ยนใส่กรองให้นะครับ อ่า ตอนนี้ช่างก็ได้ใส่กรองเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ นะ
กองแต่งอ๋อลืม
กำลังจะ ปิดฝา
พูดได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวคืนนี้เราลองมาเทสดูนะครับ อาจจะได้สักสองสาม จี
ขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ
<laughs> ปุ้นนะครับ <laughs> หมายหมายถึงปุ้นนะครับ
คุ้นเหรอ
อืม ตอนนี้เราก็ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ เทสก่อน
ไม่มีไฟผ่าหมัดด้วยเอาจีได้ขึ้นไป นี่
อู้โอเคครับ
เหยียบมาจากไหนเนี่ย
ว้าเรียบร้อย นะครับ
ครับผม
ร้านนี้อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ถนนแพร่กษา
แพร่กษาตรงไหนอ่ะ
ซอยซอยเก้า
ซอยเก้าอ๋อ
หมู่บ้านแสงปัญญาซอยหมู่บ้านแสงปัญญาเข้ามา
ถ้าเรามาจาก จากอ่ารถไฟฟ้า
จากไหน รถไฟฟ้า
เขาเรียกอะไรนะสถานีอะไรนะตรงนั้น
อะไรวะ
ตรงห้าง
แพร่กษาไง
แพร่กษา
อ่า
อ่าเข้ามาอยู่ฝั่งซ้ายมือซอยเก้าอืม
อยู่ซ้ายมือซอยเก้า ขี่เข้ามาประมาณสามร้อยเมตรซ้ายมือ ถ้าไม่สังเกตจะมองไม่เห็น
อ่า
ถึงสังเกตก็ยังมองไม่เห็นอยู่ดี
เออ ตรงข้ามเป็นเป็นร้านแก๊สนะครับ
รันแกรันแก
เออ ทำอะไรบ้างครับร้านนี้
ทำทุกอย่างที่ได้เงิน
โอ้แน่นอน
<laughs> ทำเครื่องแปลงล้อ
อืม
ทำได้หมดเลย
ส่งดงส่งเด็ก
ฮะ
อ๋อ
อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย
งานงานกึ่งงานแปลงมีนะครับรับอ่ารับหมดเลย
อ่าได้ได้ได้ งานงานแปลงทำบูธใหม่
สบายเลยงานนี้
ไม่ต้องกลัวเสียค่าวิ่งแพงครับลงกลึงอยู่หน้าร้าน
อ่าลงกลึงอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
ฝั่งตรงข้ามเลย
อืมโคนไว้แล้วครับ จ้างลงกลึงมาเปิดข้างหน้า
ใช่
อ้าวแล้วช่องทางติดต่อ สำหรับคนที่สนใจอยากจะ สอบถามข้อมูลหรืออะไรยังไง มีช่องทางไหนบ้างครับ
ก็มีติดต่อมาได้ทางเพจ BF Shop by ไข่เล็กครับผม
โอเค BF Shop by ไข่เล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะลงให้ตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้เอ่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้
ตรงไหน
<laughs>
<laughs> เห็นมี
อ่าตอนนี้เราก็ <laughs> คุยเสร็จแล้วก็มากินข้าวกันก่อนนะครับ
โอ้นี่
ไปไป เดี๋ยวเราก็มาต่อกันที่ มื้อเย็น มาลอง test รถหน่อยๆฮะ <laughs> แล้วก็แวะทานข้าวนิดนึง เดี๋ยวกลับไปที่ร้านละ และสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย